สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภกิจ พิจารณ์ ผมอยู่ชั้น ป.4 วันนี้ผมขอใช้เวลาสั้นๆ มาเล่าเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของพวกเราทุกคน และยังเป็นเรื่องที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงห่วงใยมากที่สุด นั่นก็คือพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงท่านอยากให้เด็กไทยเติบโตเป็นคนเก่งคนดี และเป็นคนที่มีคุณภาพของประเทศ ในหลวงทรงให้แนวทางไว้สี่ข้อครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังทีละข้อนะครับ ข้อที่ 1 มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง พวกเราอาจยังเด็ก แต่พวกเราก็เป็นพลเมืองเหมือนกัน เราสามารถช่วยบ้านเมืองได้ด้วยการเคารพกฎ รักษาความสะอาด และรักความเป็นไทย ข้อที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ในยุคนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอครับ เราต้องเป็นคนดีด้วย เช่น ตั้งใจเรียน มีความซื่อสัตย์ มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ข้อที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ ในหลวงทรงอยากให้พวกเราค้นหาสิ่งที่ชอบ อยากเป็นครู ชาวนา นักวิทยาศาสตร์ หรือศิลปิน อาชีพมีคุณค่า ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ และทำด้วยใจรัก ข้อที่ 4 เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ ในหลวงอยากให้พวกเรารวมกันสร้างสังคมที่น่าอยู่ เพราะสังคมที่ดีไม่ได้เกิดจากกฎหมายเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากคนดีจำนวนมากรวมพลังกัน สำหรับผมแล้ว ในหลวงไม่ใช่แค่คำในหนังสือเรียน แต่เป็นต้นไม้ที่มีรากดี ถ้าเราทำตามสี่ข้อนี้ เราจะแข็งแรงทั้งกายและใจ เพื่อทำให้เราเป็นคนดีของประเทศให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณครับ